มีลูกไม่ยากกับ iBaby
การแท้งก็คือถ้าตามนิยามเลยนะฮะก็คือการที่คลอดก่อนอายุครรภ์28 สัปดาห์จะเรียกว่าการแท้งนะฮะแล้วก็แต่ว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่เขาพูดถึงการแท้งเนี่ยเขาจะพูดถึง3 เดือนแรกเกิน 80% เลยฮะจะเกิดใน3 เดือนแรกนะฮะก็คือถ้า3 เดือนแรกพ้นไปได้เนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะไม่แท้งนะฮะจะมีส่วนน้อยจริงๆที่จะแท้งออกมา ส่วนใหญ่ก็พูดถึง3 เดือนแรกเนี่ยนะฮะถ้าเป็นที่ตัวเด็กเขาเองนะฮะก็มักจะเกิดจากการแท้งที่เกิดจากตัวเด็กเขาเองซึ่งมักจะมีประมาณสัก 50% ที่ว่า3 เดือนแรกแล้วก็แท้งก็เกิดจากตัวเด็ก 50% นะฮะสาเหตุที่เหลือๆเนี่ยก็คือว่าอาจจะเป็นสาเหตุที่เกิดจากตัวมดลูกเขาเองนะฮะมดลูกเขาอาจจะมีผังผืดนะฮะมีผนังกั้นในโพรงมดลูกอย่างเงี้ยฮะก็จะทำให้แท้งได้ง่ายขึ้นนะฮะหรือบางคนเขามีช็อกโกแลตซีสต์อยู่เนี่ยโอกาสในการแท้งเนี่ยมากกว่าคนที่ไม่มีช็อกโกแลตซีสต์นะฮะภาวะบางภาวะอย่างเช่นภาวะที่เป็นไทรอยด์เป็นพิษอย่างเงี้ยฮะก็จะมีโอกาสในการแท้งมากกว่าคนปกติทั่วไปหรือฮอร์โมนบางตัวอย่างเช่นพวกโปรแลคตินนะฮะถ้าสูงเกินไปเนี่ยก็โอกาสแท้งมากขึ้นคนที่เป็นเบาหวานก็โอกาสแท้งมากขึ้นหรือบางคนที่สาเหตุที่อาจจะเจอไม่บ่อยนะฮะอาจจะเป็นภูมิคุ้มกันที่ต่อต้านตัวเองนะฮะก็จะทำให้โอกาสแท้งมากขึ้นเช่นกันคือจริงๆถ้าสังเกตดูถ้าคนที่แท้งบ่อยๆฮะก็มักจะมีสาเหตุอยู่อันนั้นเราต้องไปหาสาเหตุกันต่อไปการที่ว่าเด็กแท้งออกมาเนี่ยเกิดจากการที่ว่าธรรมชาติพยายามขับเด็กที่ผิดปกติออกมาฮะอันนี้คือตามธรรมชาติอยู่แล้ว การตรวจโครโมโซมเนี่ยอันนั้นอาจจะต้องพูดถึงการทำเด็กหลอดแก้วใช่ไหมฮะแต่เวลาที่ท้องธรรมชาติเนี่ยมันเหมือนเป็นการสุ่มอะฮะเราก็ไม่สามารถที่จะตรวจโครโมโซมก่อนที่เด็กเขาจะฝังตัวได้เราก็ต้องปล่อยให้ท้องธรรมชาติก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเวลาท้องเนี่ยจริงๆก็มีวิธีการตรวจนะฮะพอท้องได้ครบประมาณสัก3 เดือนเนี่ยเราก็ไปเจาะเลือดของคุณแม่ดูถ้าเจาะเลือดคุณแม่แล้วเพื่อไปดูเซลล์ของเด็กที่อยู่ในเลือดแม่เนี่ยนะฮะซึ่งถ้าเซลล์ของเด็กผิดปกติเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าเด็กคนนั้นเนี่ยเขามีโครโมโซมที่ผิดปกติ อาการต่างๆของการที่จะแท้งเนี่ยนะฮะโดยส่วนใหญ่เลยนะฮะก็จะต้องมีเลือดออกการที่มีเลือดออกทางช่องคลอดเนี่ยนะฮะไม่ว่าเลือดออกน้อยเลือดออกมากก็มีแนวโน้มเหมือนกันที่คนนั้นจะมีโอกาสแท้งนะฮะการที่มีเลือดออกอาจจะยังมีการปวดที่ตัวท้องน้อยด้วยก็คือบ่งบอกถึงว่าอาจจะมีการที่บีบตัวของมดลูกนะฮะบ่งบอกถึงว่าคนนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะมีการแท้งได้นะฮะก็ต้องระวังเป็นพิเศษถ้ามีอาการเลือดออกมีอาการปวดท้องในระหว่างการตั้งครรภ์ก็ควรจะไปพบแพทย์นะฮะอาจจะปวดท้องเกิดจากอะไรกันแน่นะฮะหรือปวดท้องเกิดจากอย่างอื่นจากลำไส้จากกระเพาะปัสสาวะอะไรต่างๆเนี่ยบางทีอาจจะเป็นการปวดท้องที่จะนำไปสู่การแท้งด้วยเหมือนกันนะฮะ การท้องโดยธรรมชาติทั่วไปเนี่ยนะฮะถ้าตัวเด็กเขาปกติดีตัวมดลูกอะไรเขาปกติดีเขาก็จะมีโอกาสที่ท้องต่อได้ตามปกติไม่ว่าจะทำงานหนักอะไรก็ตามคือสังเกตดูถ้าคนที่ทำไร่ทำนาอย่างเงี้ยฮะเขาก็ไม่ได้รู้นะฮะว่าเขาท้องด้วยซ้ำแต่เขาก็ยังทำงานปกติของเขาไปเนี่ยเขาก็ยังมีโอกาสที่จะท้องต่อไปได้นะฮะฉะนั้นถ้าตัวเด็กเขาปกติมดลูกเขาปกติโดยส่วนใหญ่นะฮะมักจะมีการท้องต่อไปได้โดยที่ไม่แท้งนะฮะแต่ว่าคนที่มีอาการแท้งอย่างที่บอกนะฮะถ้ามีเลือดออกมีปวดท้องเนี่ยอันนั้นเนี่ยอาจจะต้องระวังเป็นพิเศษก็ไม่ควรที่จะไปทำกิจกรรมอะไรที่หนักเกินไปนะฮะการเดินการวิ่งการออกกำลังกายอะไรต่างๆคงต้องงดไปในช่วงนั้นแม้แต่การมีเพศสัมพันธ์นะฮะก็อาจจะต้องงดในช่วงนั้นด้วยเหมือนกันฮะ ถ้าพูดถึงลักษณะทางกายภาพเนี่ยน่าจะพูดถึงคำว่าอาจจะอ้วนเกินไปหรือผอมเกินไปมากกว่านะฮะแต่จริงๆมันก็มีความสัมพันธ์กันอยู่คนที่อ้วนเกินไปก็มีฮอร์โมนบางอย่างเนี่ยที่ผิดปกติได้เหมือนกันหรือบางคนที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น PCOS เนี่ยฮะก็จะมีภาวะฮอร์โมนบางอย่างอย่างฮอร์โมนเพศชายที่มากผิดปกติเนี่ยก็ทำให้โอกาสในการแท้งหรือได้ไข่ที่คุณภาพไม่ดีได้ตัวอ่อนคุณภาพไม่ดีแล้วก็แท้งไปได้มากกว่าคนทั่วไปหรือคนเป็นเบาหวานก็ตามนะฮะคนเป็นเบาหวานก็จะมักจะมีอาการอ้วนใช่ไหมฮะแล้วก็จะมีโอกาสในการแท้งมากกว่าคนปกติทั่วไปเพราะว่าคุณแม่เนี่ยเป็นคนที่ตั้งครรภ์ใช่ไหมฮะคนที่ตั้งครรภ์แล้วเกิดภาวะอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นระหว่างการตั้งครรภ์เนี่ยก็ทำให้เขาแท้งได้ง่ายนะฮะแต่ฝั่งผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะเกิดตั้งแต่ก่อนการตั้งครรภ์ละฮะก็คือตอนที่เขามีการปฏิสนธิถ้าสเปิร์มของผู้ชายเนี่ยอาจจะคุณภาพไม่ค่อยดีมากนะฮะหรือผู้ชายอายุเยอะหน่อยเงี้ยฮะแล้วได้ตัวอ่อนคุณภาพไม่ดีเนี่ยมันก็มีโอกาสในการแท้งมากกว่าสเปิร์มที่คุณภาพดี คือแท้งไปแล้วเนี่ยต้องมาดูนะฮะว่าการแท้งเนี่ยเป็นการแท้งที่ครบหรือไม่ครบนะฮะคือถ้าการแท้งที่ครบก็คือโดยส่วนใหญ่ถ้าดูจากอาการนะฮะเลือดก็จะหยุดไปนะฮะปวดท้องก็จะหายไปอย่างเงี้ยเรียกว่าอาจจะแท้งครบแต่ว่าก็คงต้องไปเช็คอัลตราซาวด์อะไรกันอีกทีนะฮะว่ายังเหลืออยู่ข้างในหรือเปล่าแต่คนที่แท้งไม่ครบก็มักจะมีอาการที่เลือดออกไม่หยุดสักทีปวดท้องก็ยังปวดอยู่อย่างเงี้ยฮะก็ยังมีค้างอยู่ข้างในก็ไปหาคุณหมอคุณหมออัลตราซาวด์ก็จะเห็นแล้วฮะว่ามันมีอะไรค้างอาจจะต้องไปทำการขูดมดลูกเอาออกก็คือสิ่งที่ต้องระวังก็คือว่าครบหรือไม่ครบแต่ถ้าแท้งเกิน3ครั้งแล้วยังแท้งอยู่อันนั้นก็ต้องไปหาสาเหตุกันละที่ว่าฮอร์โมนผิดปกติไหมมดลูกปกติไหมอย่างเงี้ยก็ต้องไปแก้ที่สาเหตุก่อนที่จะท้องคนต่อไปนะฮะ หลังจากแท้งไปแล้วเนี่ยประจำเดือนมาได้สัก 2-3 รอบขึ้นไปเนี่ยก็มักจะเรียกว่าทุกอย่างกลับมาปกติละสามารถที่จะตั้งครรภ์ใหม่ต่อไปได้แล้วนะฮะ
มีลูกไม่ยากกับ iBaby.